ทุกคนวันนี้นะเราพาน้องหมามา เล่นที่สวนหมาเนาะตามสไตล์ชาวอเมริกันเลยค่ะคนอเมริกันชอบพาหมาไปเดินเล่น หรือว่ามาเล่นกันที่สวนหมาเนาะวันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยว่าเงินเนี่ยมันซื้อความสุขได้จริงหรือเปล่า เพราะว่าเราลองคิดไปนะถ้าเราไม่มีเงินเนี่ยเราก็คงจะไม่มีเวลาพาน้องหมามาเดินเล่นหรือว่าไปเที่ยวเล่นตามที่ต่างๆได้มันก็ต้องมีเงินก่อนเนาะ แต่ว่าบางคน ก็มีเงินเยอะแยะแต่ทำงานตลอดจนไม่มีเวลา ที่จะทำให้ตัวเองมีความสุขเฮ้ยสรุปว่าเงินมันซื้อความสุขได้หรือเปล่าวันนี้เราจะมาแชร์สถิติเนาะ งานวิจัยจากมหาลัยพรินสตันซึ่งเขาทำการวิจัยมาแล้วก็ให้ จำนวนตัวเงินมาเลยอะว่าเท่าไหร่ถึงจะมีความสุขที่สหรัฐอเมริกา ถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะไอเนี้ยเขาให้เป็นตัวเลขมาเลยแต่เขาก็อธิบายให้ฟังว่าทำไมมันถึงออกมาเป็นตัวเลขแบบเนี้ยวันนี้อยากจะมาแชร์กับทุกคนตัวเลขนี้แหละเพื่อทุกคนเนาะจะได้ ใช้เป็น guideline นะแต่ว่าคนทุกคนน่ะมัน มีชีวิตที่ไม่เหมือนกันน่ะการใช้เงินการอะไรเงี้ยมันไม่เหมือนกันแต่อันเนี้ยก็อาจจะเป็นนั่นแหละที่บอก basic guideline ได้ว่าประมาณนี้นะประมาณนี้นะแล้วก็งานวิจัยเนี้ยมันยังให้ ประโยชน์เพราะว่าได้อธิบายถึงว่าทำไม ต้องมีเงินเท่านี้ถึงจะมีความสุข แล้วก็ยังมีอะไรที่น่าสนใจ อีกมากมายเลยในงานวิจัยเนี่ยวันนี้เราจะมาคุยกันอยากให้ติดตามคลิปนี้นะเพื่อที่จะ ได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันทุกคนอย่างที่บอกอะบางคน มีเงินแต่ไม่มีเวลาก็ไม่มีความสุขบางคนไม่มีเงินมันก็ทุกข์ไปอีกแบบหนึ่ง ขอมาต่อกันที่บ้านขอมาคุยต่อที่บ้านนะเพราะว่าข้างนอกวันนี้หนาวมากพอเดินไปแล้วแบบมือแข็งเลยถ่ายแล้วแบบจับกล้องไม่มั่นอะ แล้วก็ปากแข็งไปด้วยนะตอนนี้อากาศเย็นมากๆที่พอร์ตแลนด์ มาต่อกันเลยนะ ตัวเลขที่มหาวิทยาลัยพรินสตัน ในงานวิจัยเนี่ยเขาบอกก็คือ 75,000 เหรียญต่อปีทุกคนหรือว่าประมาณเท่าไหร่2ล้านกว่าๆเนาะถ้าคิดเป็นเงินไทย แต่ว่าไอ้ผลการวิจัยเนี้ยนะมันตั้งแต่ปี 2010 แล้วซึ่งมัน15 ปีผ่านมาแล้วถ้าเราบวก inflation เข้าไป ประมาณปีละสัก 2.5-3% เนี่ยมันจะตีตัวเลขออกมากลมๆเนี่ยประมาณ 110,000 เหรียญหรือประมาณ3 ล้าน 5 ตีเป็นตัวเลขแบบไทยคือเราจะอยู่อย่างมีความสุขในสหรัฐอเมริกาถ้าเรามีเงิน3 ล้าน 5 แสนบาท แต่ทีเนี้ยไอ้จำนวนตัวเนี้ยมันก็แตกต่างกันไปในแต่ละรัฐเหมือนกันนะ อย่างแคลิฟอร์เนียเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แพงกว่าคนอื่นเขา3ล้าน5ของโดยเฉลี่ยที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยถ้าเราอยู่แคลิฟอร์เนียเนี่ยเขาบอกว่าประมาณ4ล้าน5ถ้าเราไปอยู่ในรัฐที่แบบว่าค่าครองชีพต่ำๆแบบมิสซิสซิปปีเป็นต้นนะทาง South อันเนี้ยโอเค2ล้าน5เราก็อาจจะมีความสุขละและในคำอธิบายของเขาเนี่ยเขาบอกว่าไอ้ตัวเลขเนี้ยในงานวิจัยอ่ะเขาบอกว่ารายได้ปีละ3ล้าน5ที่อเมริกาเนี่ยมันทำให้เราสามารถครอบคลุม basic need หรือว่าความต้องการพื้นฐานอย่างเช่นค่าบ้านค่ารถเนาะมีค่าอะไรค่ากินค่าอยู่ พอเรามีเงินเพียงพอที่จะครอบคลุมใน basic needs ของเราเนี่ยมันก็จะทำให้ความเครียดมันลดลง คือถ้าเราเป็นคนจนเนี่ยวันๆเราก็ต้องมานั่งแล้วเฮ้ยฉันจะมีเงินจ่ายค่านู่นค่านี่ไหม มันทำให้เกิดความเครียด และความเครียดแบบนี้มันก็ทำให้เราอยู่ไม่สุขสบายเนาะ ตัวเองอะ่ะก็เคยอยู่ที่อเมริกาใต้ poverty line หรือว่าหาเงินได้ต่ำกว่า รายได้มาตรฐานคือเป็นคนจน ตอนที่ช่วงธุรกิจมันเจ๊งไปแล้วเราก็ไม่ได้มีเงินอะไรเยอะแยะ ตอนนั้นเราอยู่ที่ poverty line โอ้ชีวิตโคตรมีความเครียดเลย แล้วเราก็รู้สึกว่าอนาคตมันก็ไม่แน่นอน มันยิ่งเพิ่มความเครียดเข้ามาใหญ่เลย เฮ้ย ฉันจะอยู่ที่นี่ได้ไหม มันมีความกังวลทุกอย่าง ตัวเองอะโตมากับครอบครัวที่เมืองไทยนะ เป็นครอบครัวที่ไม่ได้มีเงิน เรารู้เลยอะว่าไอ้ความจนอะมันก่อให้เกิดความเครียดมากแค่ไหน อย่างที่เราพูดกันนะว่าอยู่ที่อเมริกามีค่าใช้จ่ายเยอะแยะค่าประกันสุขภาพค่านู่นค่านี่ แต่ถ้าเราสามารถหาเงินได้พอที่จะ cover สิ่งพวกนี้ได้แล้วเนี่ย ความเครียดของเรามันจะลดลงและความสุขมันจะเพิ่มขึ้น แต่เขาบอกว่า พอเราหาเงินได้ถึง3ล้าน5แล้วเนี่ย จากแบบว่าจากจนนะ ขึ้นมาถึง3ล้าน5คือความสุขมันจะขึ้นไปเยอะเลย เพราะเราไม่ต้องเครียด เราไม่ต้องมีกังวล ไอ้ความเครียดความกังวลเลยนะ มันก่อให้เกิดปัญหาเยอะแยะมากมาย ปัญหาครอบครัวเนาะ ปัญหาสุขภาพจิตอะไรเยอะแยะมากมาย แต่พอเรามีเงิน3ล้าน5สุขเนี่ยมันจะขึ้นมาเป็นอย่างรวดเร็ว แต่พอถึงช่วง3ล้าน5ขึ้นไปแล้วเนี่ยเขาบอกว่าความสุขมันก็เพิ่มขึ้นนะ แต่มันเพิ่มขึ้นไม่มากละ เพราะว่า basic need ของเราอะ่ะมันถูก cover ไปหมดแล้ว เรามีความสบายใจในระดับหนึ่งแล้ว อีกอย่างที่อยากจะคุยก็คือ คนที่ยุโรปเนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องมีเงินมากเท่าคนที่อเมริกาเขาถึงมีความสุข เพราะอะไร เพราะคนที่ยุโรปเนี่ยการศึกษาเรียนฟรี ค่า ค่ารักษาพยาบาลเขาฟรี เขาไม่ต้องมาเครียดค่าใช้จ่ายตรงนี้ เพราะฉะนั้นคนที่ยุโรปเนี่ย เวลาถ้าดูตามโพลต่างๆเนี่ย เขาจะเป็นประเทศที่มีความสุขมากกว่าประเทศสหรัฐอเมริกา เพราะว่าเขาไม่จำเป็นต้องทำงานหนักเพื่อหาเงินให้ได้ระดับเดียวกับคนที่อยู่ในอเมริกา เขามีความเครียดน้อยลงได้ เขาทำงานน้อยลงได้ เพราะว่าเขามีbasic need ที่มันแพงอย่างเช่น ค่าเรียน ที่คนสหรัฐอเมริกาก็ต้องเครียดนะกับการเป็นหนี้ ค่ารักษาพยาบาลที่คนก็กังวลที่นี่ก็กังวลกันทุกวันว่าเมื่อไหร่ฉันจะล้มละลาย เมื่อไหร่ฉันจะ ไม่มีเงินจ่ายค่ารักษาพยาบาล คนที่ยุโรปเขาไม่ต้องทำแบบนี้ เขาก็สามารถที่จะทำงานได้น้อยลง มีความเครียดน้อยลง เขาถึงติดโพลแบบอันดับต้นๆตลอดว่า เป็นประเทศที่มีความสุขมากกว่าที่อเมริกา อย่างที่ยุโรปเนี่ยเขาพยายามจะ ทำการทดลอง ว่าเออทำงานแค่ 4 วันอะไรเงี้ย แล้วก็พอเขาทำไปแล้วเขารู้สึกว่าประชาชนเขามีความสุขมากขึ้นเนาะ ทีเนี้ยเขาที่อเมริกาก็อยากจะเอามาใช้มาก ที่อเมริกาก็อยากจะเอามาใช้เหมือนกัน เพราะว่าก็รู้สึกว่าการทำงานให้น้อยลงมันก็น่าจะทำให้มี productivity ของคนทำงานที่มากขึ้นเนาะจะได้ไม่ต้องเครียดเรื่องอะไร แต่คำถามคือว่าถ้าทำงานแค่อาทิตย์ละ4วันแล้วจ่ายเงินเต็ม ได้ไหม เพราะว่าถ้าเราทำงานอาทิตย์ละแค่4วันแล้วมันได้เงินน้อยลง เราก็ต้องมาเครียด ว่าเงินมันจะไม่พอใช้อีก แล้วก็เราก็ไม่happy เหมือนเดิม คนอเมริกันมากกว่า 10%นะที่เนี่ยเป็นผู้ที่มีรายได้น้อย แล้วรายได้น้อยเนี่ยมี การ report ว่าเป็น โรคเกี่ยวกับทางสุขภาพจิต มากกว่าคนที่มีรายได้มากถึง 3 เท่าเลยนะเพราะไอ้ปัญหาความจนเนี่ยนะอย่าว่าแต่พ่อแม่เป็นโรคสุขภาพจิตเลย มันส่งผลมาถึงลูกด้วย อย่างแม่ตัวเองเนี่ยตอนที่เด็กๆเนี่ย คือแม่จะไปทำงานแบบ 24/7 เลยทำงานตลอดเวลา แล้วเราก็ได้รับการเลี้ยงดูแบบว่าปล่อยปละละเลยเนาะไม่ได้รับความรักความอบอุ่นมันก็มาส่งผลเกี่ยวกับสุขภาพจิตของเรา พอเราโตมาเนี่ยเราก็มีปัญหา อย่างเช่นเป็น โรคซึมเศร้าโรคเหมือนขาดความรักความอบอุ่นนะ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่แบบ เป็นเฉพาะคนมันส่งต่อไปได้รุ่นต่อรุ่นเลยอะแต่ทีเนี้ยพอจนก็ ทุกข์เนาะไม่ได้มีความสุข เฮ้ยแต่คนรวยมันก็มีทุกข์นะทุกคน เพราะอย่างถ้าเราดูจากผลงานวิจัยเนี่ย เราหาเงินได้ระดับหนึ่งแล้วเรา มีความสุขแล้วถึงเราจะหาเงินได้มากกว่านี้อีกเท่าไหร่ มันจะมีความสุขแค่เพิ่มขึ้นอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เพราะว่า ไอ้ความสุขเนี่ย คือพอคนที่มีเงินมากสามารถ cover ได้มากกว่า basic needs ไปเนี่ย เยอะขึ้นเยอะขึ้นเนี่ย มันเริ่มไปซื้อของพวกที่เป็น materials และไอ้ของ materials เนี้ยมันจะสร้างความสุขได้แค่เล็กน้อยแล้วก็ชั่วคราว เพราะว่าเราซื้ออะไรมาใหม่ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งประมาณ 2-3 เดือน เราก็เบื่อ คือเหมือนสมองมันจำนะมันก็เบื่อไปละอ่ะเราก็ต้องไปซื้อใหม่ คือความสุขมันก็อยู่ได้แค่เพิ่มขึ้นได้อีกแค่ทีละนิดเดียวทีละนิดเดียวคือ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีความสมดุลนะว่าแบบหาเงินได้เท่านี้แล้วก็สุขแล้วอะเพราะว่าทีนี้เรามาดูในด้านของคนที่รวยกันบ้างนะ คนที่รวยก็มีปัญหา เราก็เห็นจากคนรอบๆตัวด้วยอย่างพ่อแม่แฟน ซึ่งเขาก็เป็นคนที่มีเงิน แล้วเขาก็ดูมีความสุขดีแต่จริงๆแล้วเขาก็มีปัญหานะทุกคน ที่เห็นได้ส่วนใหญ่เลยอะของคนที่มีเงินมากๆเนี่ย มันก็ไม่ได้มีความสุขเพราะว่าอะไรบางทียกตัวอย่างคนใกล้ตัวเลยอย่างพ่อแม่แฟนเนี่ย มีเงินเยอะแต่ทำงานเยอะพอทำงานเยอะเนี่ย เราได้มีโอกาสคุยกับพ่อแฟนนะ ซึ่งเขาเคยเป็น CFO ของบริษัทใหญ่เนาะแล้วก็ตำแหน่งหน้าที่การงานนี้มาแล้วก็คือทำอยู่บริษัทเดียวเนี่ยนานมาก พอคุยกับเขาอะถามเขาว่าเฮ้ยแบบไอ้ประสบการณ์ที่ผ่านมา การทำงานที่บริษัทใหญ่แบบนี้มันเป็นยังไงเขาทำงานเกี่ยวกับด้าน finance ทุกคน เขาก็บอกว่ามันเกิดการ burn out คือเหนื่อยมากเหนื่อยจนแบบบางทีหมดกำลังใจหมดพลังใจไปทำงาน ซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นปัญหาที่เกิดกับคนที่มีเงิน แล้วต้องทำงานในระดับที่สูง เพราะว่ายิ่งเราไต่ระดับสูง ความรับผิดชอบมันมากขึ้น ความเครียดมันมากขึ้น ความเครียดที่มากขึ้นเนี่ยมันทำให้ความสุขของคนน้อยลง อันนึงก็อย่างที่บอกเลยพอความสุขของคนมันน้อยลงเนี่ยเราต้องการความผ่อนคลาย แล้วคนที่มีเงินเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไปซื้อของเนาะอาหารแพงๆ ไป vacation แพงๆ ดื่มเหล้าแพงๆ เพื่อที่อะไรเขาเรียกว่าเพื่อ decompress เพื่อให้เรารู้สึกไม่เครียดจนเกินไป แต่การทำแบบนี้ถ้าเรากินเหล้าเยอะ มันก็ทำลายสุขภาพ ขอยกตัวอย่างพ่อแม่แฟนให้ฟังอีกละกัน ทั้งสองคนเนี่ยคือเวลาเขาทำงานเนี่ยมันทำงานเขาบอกว่าเครียดและเหนื่อยมาก อย่างแม่แฟนเนี่ยก็ทำงานในโรงพยาบาลเป็นหัวหน้าแผนก แล้วก็ทำงานชิฟหนึ่ง12 ชั่วโมงแต่ทำแค่ 3 วัน แต่เขาบอกว่าเขารู้สึกว่ามันเหนื่อยมากพอเสาร์อาทิตย์สองคนนี้กลับมาแล้วพ่อแฟนเนี่ยคือเขาจะบินไปทำงานที่แคลิฟอร์เนียตลอด แล้วไปวันจันทร์แล้วเขากลับประมาณวันพฤหัส แล้วพอสองคนนี้มาได้ใช้เวลาร่วมกันในเสาร์อาทิตย์เนี่ยคือจะกินเหล้าหนักมาก เพราะงานมันเครียดมากเขาก็รู้สึกว่า พองานมันเครียดมากเนาะเราต้องการเขาก็ต้องการจุดที่จะปลดปล่อยความเครียด เขาก็จะเอาเงินไป vacation แพงๆ เวลาเขาพาเราไปเลี้ยงข้าว เราจะเห็นได้เลยว่าเขาจ่ายแบบหมื่นสองหมื่นมื้อเดียว แล้วให้กับคือเขาจะออกให้เราอะแล้วก็เวลาที่เขากินเหล้าคือเขาจะกินเหล้าหนักมาก อันนี้มันแสดงให้เห็นถึงว่าคือเขามีเวลาแค่เสาร์อาทิตย์นะที่จะใช้ร่วมกันเพื่อ decompress เพื่อทำให้ ร่างกายมันผ่อนคลาย และสิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือคงจะเป็นการกินเหล้าเพื่อ decompress แต่อย่างเนี้ยมันเป็นการที่เราเสียสุขภาพมาก แล้วจริง ๆ แล้วอะมันก็แสดงว่าเขาต้องมีปัญหา underlying condition อยู่นะ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยในการซื้อของแพงๆ อะไรกินเหล้าหรือว่า vacation แพงๆ เนี่ย มันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง มันสามารถแก้ไข stress ได้แค่ในระยะสั้นๆ เท่านั้นเอง และหลายคนเอาขอพ่อแม่แฟนอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะ อย่างเขาทำงานเยอะๆเนี่ย ลูกๆอะ่ะ คือไม่มีเขาไม่มีเวลาให้ลูกๆนะ ตอนนี้ก็คือเหมือนกับมีเงิน ก็พาลูกไปเลี้ยงข้าวอะไรแพงๆได้ แต่คือไม่ได้มาใช้เวลาร่วมกัน ซึ่งมันก็มีปัญหานะ อย่างกับแฟนกับพ่อแม่เนี่ย อาจจะไม่ค่อยลงรอยกัน เพราะอย่างแฟนเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไม พ่อแม่เลือกที่จะแบบทำงานหนัก แล้วก็ไปเที่ยวสถานที่แพงๆ แทนที่จะใช้เวลาร่วมกันกับเขา มันก็มีปัญหาทางด้านความสัมพันธ์ในครอบครัวขึ้นมาอีก ของคนรวยที่หลาย ๆ คนที่เห็นนะก็คือหนึ่งอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลาหลาย ๆ คนมีเงิน แต่ทำงานเยอะจนไม่มีเวลาที่จะมา enjoy กับเงิน อันที่สองคือพอเราเป็นคนรวยเนาะอย่างเห็นพวกคนที่เป็นหมอเป็นอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะต้อง maintain status ทุกคน ไม่งั้นเขาก็รู้สึกว่าเหมือนเขาเป็นคนตกอับ ถ้าเราเคยมีอะไร เราก็อยากมีอย่างนั้นไปเรื่อยๆ ไอ้การที่เราต้อง maintain status ไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็หมายความว่าเราต้องหาเงินได้เยอะไปเรื่อยๆ มันก็ทำให้เกิดความเครียดได้ แล้วไอ้ความเครียดนี่แหละที่มันทำลายความสุขของคนรวย และการที่คนเราเนี่ยมันต้องทำงานหนักเป็นเวลานาน แน่นอนมันเกิดปัญหาเรื่องสุขภาพ ความเครียดเนี่ยเป็น number one killer ของคนเลยอะทุกคน ความเครียดเนี่ยมันฆ่าเราได้ แต่คนหลายคนอาจจะไม่ค่อยคิดถึงเรื่องนี้ ความเครียดมันทำให้เราเป็นโรคหัวใจได้ ความเครียดมันทำให้เราเป็น depression ได้ แล้วก็ความเครียดเนี่ยมันอาจจะทำให้เราอยู่ได้ไม่นาน ถึงเราจะมีเงินเราอาจจะไม่ได้อยู่ใช้เงินนั้นก็ได้ ทีนี้ถ้าเรารู้จักความพอดี ถ้าเรารู้ว่าเฮ้ยไอ้ความสุขเนี่ยมันก็เกี่ยวกับเงินนั่นแหละ แต่ว่าเราอย่าไปใช้เงินเนี่ยมาวัดค่าของความสุขทั้งหมด เงินไม่ควรจะเป็นตัว indicator ชี้นำความสำเร็จในชีวิตความสุขในชีวิตของเรา เพราะว่าจากผลงานวิจัยนี้เขาก็บอกอยู่แล้วว่าไอ้ตอนแรกที่เราจนเนี่ยเราอาจจะมีทุกข์มาก แต่ถ้าเราหาเงินได้ระดับหนึ่งเราก็จะมีความสุข ถ้าหาเงินได้มากกว่านั้นมันก็สุขขึ้นมาแต่มันก็ไม่เท่าไหร่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากมีความสุข เราก็ต้องมีเงินให้ถึงระดับหนึ่งเนาะสำหรับคนไทยเนี่ยจะมีปัญหา เรื่องการซื้อของแบรนด์เนม ทีเนี้ยการซื้อของแบรนด์เนมซื้อความสุขได้ไหมซื้อความสุขได้นะทุกคน แต่ในระยะสั้นเท่านั้น เพราะเขาเรียกว่ามันได้ dopamine rush หรือว่าสารที่หลั่งความสุขมันจะออกมาเมื่อเราได้ของอะไรใหม่ ๆ แต่ทีเนี้ยมันเป็นกับดักทางด้านการเงิน ซึ่งอาจจะทำให้ทุกข์ในภายหลังได้เนาะ คือถ้าเรายังมีเงินไม่ถึง3ล้าน5เนี่ย ก็อาจจะอย่าเพิ่งไปซื้อพวกของสิ่งเหล่านี้ เพราะว่าถ้าเราใช้เงินที่มีแทนที่เราจะไป cover basic need เนี่ยไปซื้อของเหล่านี้นะ บอกได้เลยว่าไอ้โดพามีนเนี่ยนะ มันพอระยะเวลาผ่านไป มันก็จะหายลงจางลง ซึ่งพอมันหายลงจางลงจากการที่ตื่นเต้นได้ของใหม่มีความสุขแล้วเนี่ย เราก็จะต้องไปซื้อของสิ่งใหม่ ซึ่งมันต้องดีกว่าเดิม เพราะตอนนี้สมองจำแล้วว่าอันเนี้ยฉันเคยได้ละ ไม่ cool อีกต่อไป เราต้องไปซื้อรุ่นใหม่ที่มันดีกว่าเดิม แล้วทีเนี้ยมันจะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ เขาเรียกว่ากับดักนะทุกคน ผลการศึกษาเขาบอกว่า 6 ถึง 12 สัปดาห์เท่านั้นนะ ที่การซื้อของแบบนี้มันจะทำให้เรามีความสุขได้ สมมุติว่าซื้อกระเป๋าอันนึง ประมาณ 6 6 ก็ 6 สัปดาห์ก็คือเดือนครึ่งเนาะ เดือนครึ่งถึง 12 สัปดาห์ 4 เดือน แล้วเมื่อความสุขมันลดลง เราก็จะต้องหาเงินไปซื้อของใหม่อีกแล้วนะทุกคน ก็จะเข้าไปติดในกับดักของการทำงานมากขึ้น แล้วก็การทำงานมากขึ้นเพื่อที่เราจะไปซื้อของให้ได้มากขึ้น แล้วพอเราติดกับดักนั้นปุ๊บ คราวนี้เราแย่เลยนะทุกคน แทนที่เราจะเอาเงินเนี่ยไปซื้อความสุขได้อยู่ในระดับที่เรา comfortable สบายๆ กลับจะต้องมาลำบากแล้วก็เครียดในเรื่องของการหาเงินนะทุกคน ต่อมาที่เห็นคนไทยหลายๆคนเป็นที่นี่เนาะเป็นเยอะ เพราะว่าเราอะมาที่นี่เราก็ต้องมาทำงานหาเงิน แต่พอเราทำไปทำไปเนี่ยเรา overwork ourselves ทุกคนเราทำงานเยอะเกินไป พอเราทำงานเยอะเกินไป เรามีโอกาสที่จะเป็น workaholism ซึ่งตัวเองก็คิดว่าในตอนที่เรามาใหม่ๆ เราก็ทำงานทำงานทำงานเนี่ย เราก็เป็น workaholism พอเราเป็น workaholism แล้วเนี่ย เขาบอกว่าคนที่ทำงานมากกว่า 55 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 35%ที่มากกว่าคนทั่วไป เรามีโอกาสที่จะเป็น stroke 17%มากกว่าคนทั่วไป เรามีโอกาสที่จะเป็นโรคหัวใจนะทุกคน วิจัยเขาบอกว่าคนที่ทำงานแค่3ช่วงคนที่ทำงานแค่อาทิตย์ละ 30 ถึง 35 ชั่วโมงต่อสัปดาห์เนี่ย มีความพึงพอใจกับชีวิตมากกว่า มีความสุขมากกว่า แล้วก็เขารู้สึกว่ามี productivity ที่ดีกว่าด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะมีความสุข มันก็ไม่ใช่เฉพาะว่าแค่มีเงินเท่านั้น เราก็จะต้องรู้ด้วยว่าอะไรมันมีส่วนที่ทำให้เราไม่มีความสุขในชีวิตนะทุกคน ถ้าจะให้สรุปง่ายๆนะสำหรับตัวเองอะก็รู้สึกว่าเงินก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรามีความสุขเงินซื้อความสุขได้จริง แต่ไม่เสมอไป เราอยากมีความสุข เราก็ต้องระวังด้วยว่าบางทีการมีเงินที่มากมาย มันก็ซื้อความสุขไม่ได้เช่นกัน If you found this video helpful, hit that like button for me, share with your friends, and subscribe for more. I'll see you in the next video.